หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เดินสายหารือร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อเดินหน้าจัดทำร่างพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศ พร้อมกับย้ำว่าแนวทางการปฏิรูปของพรรคไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลด้านประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยชี้ว่าภาคธุรกิจค้านรับการปิดกรุงเทพของกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเนื่องจากเป็นการเสียหายเพื่อคุณภาพชีวิตในระยะยาวค่ะ หลังเข้าหารือกับภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อเดินหน้าจัดทำร่างพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าหลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์จะเข้าหารือกับบุคคลที่สามารถให้แนวคิดการปฏิรูปประเทศต่อไปและจะแถลงผลการหารือต่อสื่อมวลชนในวันที่ 7 มกราคมนี้ สำหรับร่างพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศของพรรคประชาธิปัตย์แบ่งเป็น 7 ประเด็น โดยเริ่มจากการกำจัดการทุจริตคอร์รัปชันเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงตามด้วยการปฏิรูปการเลือกตั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าประชาชนได้เลือกผู้บริหารประเทศที่มีความสามารถไม่นำประเทศสู่ความเสียหาย ทั้งนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าต้องผลักดันให้การปฏิรูปประเทศเป็นวาระแห่งชาติ ไม่ว่ากลุ่มใดจะเป็นผู้ปฏิรูป ทางรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้ หรือกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาล โดยยืนยันว่าแนวทางการปฏิรูปของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลค่ะ
สมมุติกปปสทำสำเร็จ ก็ต้องทำไงให้กปปสผลักดันให้สำเร็จ สมมุติว่าเลือกตั้งมา2 กุมภาก็ต้องบังคับรัฐบาลที่มาหลัง2 กุมภาว่าจะทำอย่างไร หรือถ้ามีทางเลือกที่3ที่ไม่ทั้งสองทางนี้ก็ต้องเป็น ส่วนสำคัญนะของการเดินหน้าประเทศ อันนี้คือสิ่งที่คุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถไปควบคุมได้ครับรัฐบาลจะมีจุดยืนอย่างไรกกตจะตัดสินใจอย่างไรกปปสจะเคลื่อนไหวอย่างไร แต่สิ่งที่เราทำได้ขณะนี้ก็คือ ระดมความพร้อมในเรื่องการปฏิรูปนะครับ แล้วก็ทำอย่างไรให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม
ส่วนในการหารือของพรรคประชาธิปัตย์กับภาคีเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยนำโดยนายประมวลสุธีวงศ์เสนอมาตรการกำจัดการคอร์รัปชันก่อนการเลือกตั้งโดยบอกว่าพร้อมนำมาตรการดังกล่าวเสนอต่อทุกพรรคการเมืองเพื่อเป็นแนวทางสร้างนโยบายช่วงหาเสียงเลือกตั้งและขอให้มองว่าการหารือกับพรรคประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมือง ทางนี้ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันมองว่าการลงสัตยาบันของพรรคการเมืองยังไม่เพียงพอต่อการปฏิรูปประเทศแต่ขอให้รัฐบาลในอนาคตให้ความสำคัญเป็นวาระแห่งชาติ ที่ทุกฝ่ายต้องร่วมแก้ปัญหาในระยะยาวค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราจะปฏิรูปเนี่ยคงไม่ใช่เสร็จภายในวันสองวันนะฮะ บางเรื่องทำได้เร็วก็คงจะทำไปก่อน บางเรื่องทำได้ช้าอาจจะต้องใช้เวลา หลายเดือนหรือเป็นปี เราต้องการความมั่นใจในระดับหนึ่งที่บอกว่าเมื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะทำในเรื่องนี้ต่อ อันนี้ยังเป็นโจทย์สำคัญอยู่ เพราะว่า มีการพูดกันว่าสัตยาบันจากพรรคการเมืองพอเพียงไหมนะฮะความรู้สึกเบื้องต้นคือคิดว่าคงไม่พอคงอยากจะได้อะไรมากกว่านั้นที่ให้มีความมั่นใจพอที่จะบอกว่าเมื่อคุณได้รับเลือกตั้งเข้ามาแล้วมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะมีการดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันไว้ครับ
ส่วนการยกระดับการชุมนุมที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเรียกว่าการปิดกรุงเทพ ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันบอกว่าจะส่งผลต่อภาคธุรกิจเพียงเล็กน้อย และภาคธุรกิจก็ขานรับการยกระดับการชุมนุม เนื่องจากเป็นความเสียหายในระยะสั้น เพื่อนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดีในระยะยาวค่ะ